เอาไปแจ้งว่า หุบปากก็ได้สักทีนะ เยี่ยมไปเลยอ่ะ ฮ่าฮ่า ไปกันต่อ มันมาอีกแล้วครับ ไปมาเลย เอาไปกิน มันมากันเยอะจริงๆเลยโอ้ย งั้นก็ไปกิน เองก็ด้วย แต่มันกระจอกกันรู้ไหมไม่ได้กระจอกอยู่ฝ่ายเดียวครับ เอาไปกินครับ นี่ เฮ้ เจ๋งกันเลยใช่ไหมล่ะ ต่อ เรือน่ะ อะไรวะเนี่ย คนเยอะชะมัดเลยดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร เสียงอีหยังเนี่ยโอ้ย อ้าว มายุ่งกัน แหมแหมแหมพูดอะไรกันเนี่ย เออเอาไปกินโอ้ขอบคุณนะฮะที่ให้กระสุนน่ะเอาไป ไม่ไหวแล้ว โอ้อะไรอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ ฉันนี่แหละเป็นคนทำ ชอบจักใช่ไหม มาเลยครับนี่แน่ โอ้ย อาวุธเยอะจริงๆ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าอาวุธของพวกเราน่ะเจ๋งกว่าพวกแกอีก เออพวกเรามากันเยอะนะครับ ถ้างั้นก็มานี่ เอาไปกิน พวกแกก็ด้วย พวกแกเยอะกันจริงๆเลย มาจากไหนเอาเฮ้ย พวกของฉันนี่เอง พวกเรามาแล้วครับ จัดมันเลยเพื่อนเอาเลย นี่แน่เฮ้ยอะไรเนี่ย ไม่มีวันได้มายุ่งหรอก เฮ้ยแกเป็นใครเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยเจ็บอ่ะ เฮ้ยเสียงดังกันจริงๆเลย โอ้ โอ้สาวสวย ลุกขึ้นมาสิ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แน่นอน อะไรกันเนี่ย